สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ขอโปรโมทน้องสาว ลูกสาวนะลูกสาวนะคะ ชื่อน้องป๊อบคอร์นนะคะดูน้องหน้าน้องป๊อบคอร์น ลูกพี่มะขามนะคะ ง่วงนะคะ ลูกพี่มะขามนะ น้องป๊อบคอร์นตอนนี้กำลังเริ่มจะกินอาหารเม็ดแล้วเนาะก็คือนะคะจ๋าไม่ได้มาขายนะ ก็คือว่าอันนี้นะคะ คือเอามาโชว์ความน่ารักของน้องเนาะก็คือน้องน่ารักมากนะน้องป๊อบคอร์นนะคะ คืออันนี้ยังไม่มีคนจองนะแล้วนะคะจ๋าจะอยู่กับน้องไป2 เดือนนะคะ น้องเกิดวันที่19นะ จ้ะอย่าดื้อนะคะ แล้วค่ะ <laughs> น้องน่ารักนะแล้วก็กินจุกินเก่งมาก เมื่อกี้เพิ่งกินนมไปนะคะ คือตอนเช้าให้อาหารแล้วนะคะ อาหารเม็ดเนาะน้องเกิด19เนาะวันนี้ก็วันที่9หรือเปล่า วันที่8หิวอ๋อเดี๋ยวแม่ชงนมให้กินนะลูกนะ อ่ะ นี่นะคะเดี๋ยวคุยกับน้องก่อนเดี๋ยวหนูคุยกับFC แม่ก่อนจุ๊บหน่อย ดูนะคะ <laughs> เดี๋ยวหนูฟังแม่ก่อนหนูฟังแม่ก่อนหนูจะอยู่กับแม่นานไหมลูกป๊อบคอร์น ป๊อบคอร์นของแม่ ป๊อบคอร์นจ้า ก็คือว่า FC นะคะ ขอตั้งชื่อให้ข้าวโพดหลายข้าวโพดนะคะ แต่ว่า ยังเหลืออีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ยังไม่ตั้งชื่อก็เลยขอป๊อปคอร์นนะ ป๊อปคอร์นดู FC นะคะ น่ารักนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะที่รักน้องนะรักน้องแล้วก็ เอ็นดูน้องนะคะ อันนี้น้องป๊อปคอร์นยังไม่มีเจ้าของนะคะ <laughs> น้องป๊อปคอร์นชอบจุ๊บ ชอบจุ๊บนะคะ จุ๊บค่ะ น้องป๊อปคอร์นนะ อันนี้อายุนะคะ เกิด19ไม่รู้กี่วันแล้วเนาะ10 กว่าวัน อันนี้เริ่มกินอาหารเม็ดแล้วเมื่อเช้านี้นะคะ ก็คือว่าจะเอาแช่นมเนาะ คือมียี่ห้อนะคะ <laughs> ไม่ใช่กินทั่วไปนะ มียี่ห้อนะ ดูก่อนน้องหนูอย่าดื้อสิคะดูกล้องสิลูก หนูอยากเป็นดาราไหมล่ะหนูบอกหวยแม่เขาก่อน หนูบอกหวยก่อนแล้ว หนูบอกหวยแม่ก่อนแล้วแลบลิ้นทำไมเดี๋ยวเขาจะว่าไม่แกล้งหนูแหละ บอกหวยแล้ว <laughs> อะไรแลบลิ้นเอาอะไรเนี่ยลูก ป๊อปคอร์นเนี่ย อันงวดนี้หนูชอบหวยตัวไหนคะลูก ปลุกแม่ตี 2ทุกวันเลยมาป้อนนมเนี่ยลูก หลับแหละ <laughs> น่ารักนะคะ ดูหน้าเหมือนแม่ หน้าเหมือนพี่มะขามเลย ก็ ตอนนี้นะคะ น้องถ้าใครสนใจน้องเนาะก็คือว่า ตัวนี้นะคะ ยังไม่มีคนจองแต่จ๋าขอนะ ว่าจ๋าขอเลี้ยงน้องให้ได้สัก2 เดือนนะคะ เพราะอะไรเพราะว่า ยายก็รักจ๋าก็รักเนาะก็เลยขอดูแลน้องดีโอ้แล้วหนูแลบลิ้นทำไมเรารู้ <laughs> ก็คือว่านะคะเดี๋ยว หนูอย่าดื้อสิลูกหนูนี่ดิ้นทีไรดื้อทุกทีเลยอ่ะ ก็คือว่านะคะหนูชอบเลขไหน580ไหมคะ อ่ะ580ไหมลูก โอ้580โอเค580กับ เขยบุรีรัมย์เนาะเลขเดียวกันเนาะแม่ก็ชอบนะหนูแต่2ตัวอย่าลืม60นะ เลขฝันของจ๋าเมื่อคืนนะคะฝันว่า ไม่รู้ว่าอะไรแต่ว่าเห็นเลข60นะแล้วคราวนี้ ก็น่าจะเป็นเลข5ด้วยเนาะก็ติดไว้นะ605 605เนาะแล้วก็อย่าลืมเลยโอ้ กินนมกับอาหารเยอะจัด <laughs> นอนแลบลิ้นจ้ะจ้ะโอเคหลับแล้วหลับง่ายๆโอเคนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะ โอ้ยดื้อมาก อ่ะดู ตัวเมียน้องป๊อบคอร์นของแม่อ่ะครับครับครับ